สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับแหมเมื่อวานนี้แอดมินค้างงานหลายงานเลยครับ ทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสอง แล้วก็มามาปล่อยคลิปตอนตีสี่ตีห้านะครับ หลังจากลิเวอร์พูล คิกออฟกับแอสตันวิลล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแหมต้องขออภัยไม่ได้เรียลไทม์ ก็เดี๋ยวนำเสนอฟุตบอลไทยลีกสองนะครับอย่างต่อเนื่องเลยครับหรือเมืองไทยลีกนะครับนัดที่ สิบสองทับสามสิบสี่ ของแมตช์เมื่อวานนะครับเป็นแมตช์ที่ สิบสองนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ เนี่ยคิกออฟกันตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับเปิดบ้านแพ้กับเชียงใหม่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคลิปนี้แอดรายงานแล้วกับที่สองคู่แรกนะครับที่เตะวันศุกร์สุพรรณบุรีแพ้เชียงใหม่ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งและ <coughs> ลำดวนเพลินนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดเอาชนะตราดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่คือคู่ของวันศุกร์นะครับส่วนคู่เมื่อวานนี้มีอยู่สามคู่นะมีอยู่สามนัดนะครับ สามแมตช์ด้วยกันก็ชลบุรีครับเปิดบ้านเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลแอะเอาไปเอามาชลบุรีนี้รอรอเพื่อนๆนะครับเนี่ยเออรออยู่นะครับชลบุรีต้องขึ้นมาทีหนึ่งให้ได้นะครับผม เออแอดมินตามมาตั้งแต่ ฤดูกาลที่แล้วครับฉลามชลนะจริงๆก็ ไอไปเชียร์อยู่เรื่อยครับ ชลบุรี เอฟ ซี เสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่เมื่อวานนี้ แล้วก็ลำปาง เอฟ ซี นะครับเอาชนะนครศรียูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็บางกอก เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนโปลิศเทโรแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูตารางคะแนนกันแล้วกันนะครับ หัวใจหลักของ ทีสองจะอยู่ที่ตารางคะแนนนี่แหละแพร่ยูไนเต็ดนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มโอ้นำโด่งนะครับใช้คำว่านำโด่งเลยครับเพราะว่า ห่างกันเจ็ดแต้มถึงแม้ว่าจะนัดล่าสุดแพร่ยูไนเต็ดจะไปแพ้ก็แล้วก็แล้วแต่ก็ยังนำอยู่นะครับในภาพรวมนะครับ อันดับที่สองคือชลบุรีครับชลบุรีแข่งสิบสองชนะหกเสมอสามแพ้สามมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับตามมาติดๆด้วยบางกอก เอฟ ซี โอ้ขอให้บางกอกขึ้นมาแล้วครับแหม แอดมินก็เลยกลายเป็นเชียร์บางกอก เอฟ ซี ไปด้วยเลยครับอืมเดี๋ยวต้องไปสนามที่บางมดสักสักวันหนึ่งให้ได้สนามสวยๆบางกอก เอฟ ซี แข่งสิบสองชนะหกเสมอสองแพ้สี่ครับมีอยู่ยี่สิบแต้ม นะครับมาห้านัดล่าสุดในโหปังเลยครับแหมชนะห้าชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับแหมมีมีวูบอยู่ช่วงหนึ่งครับมีวูบอยู่ช่วงหนึ่งนะครับหล่นไปนู่นอันดับที่สิบกว่าเนอะแล้วก็ขึ้นมาได้นะครับ อันดับที่สี่คืออยุธยายูไนเต็ดนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะห้าเสมอสี่แพ้สองนะครับอยู่ลำดับที่สี่มีสิบเก้าแต้มนะครับ สถิติห้านัดหลังก็โอเคอยู่นะครับเสมอสามชนะสองนะครับเก็บได้เก้าแต้มนะครับ มหาสารคาม เอส บี ที นะครับอันดับที่ห้าแข่งสิบเอ็ดมาเรียบๆเคียงๆนะครับสารคามนี่ไม่ตกไม่หล่น แข่ง สิบเอ็ด ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ มีอยู่ สิบเก้า แต้มเท่ากันเลยกับอยุธยานะครับ อันดับ ที่ หก ขออภัยครับ อันดับที่ หก คือเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สิบแปด แต้มแหม สุดๆนะครับ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เนี่ย ก็แหม เผลอๆเนี่ยจะอยู่ตรงนี้อีกนานเลยครับอืมขอให้ปังครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อันดับที่ เจ็ด เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สาม มีอยู่ สิบเจ็ด แต้มนะครับ เท่ากับลำดวนเพลิงนะครับศรีสะเกษยูไนเต็ดบ้านเกิดแอดมินนะครับสิบ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ ชนะชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สาม มีอยู่ สิบเจ็ด แต้มเนี่ยแหมรอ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 อยู่รออยู่ <laughs> อันดับที่ เก้า ลำปาง เอฟ ซี นะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ สิบหก แต้มนั้นล่าสุดก็มาชนะนครศรียูไนเต็ดนะครับ สามประตูต่อหนึ่ง อันดับที่ สิบ พลังการ เอฟ ซี นะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ สอง มีอยู่ สิบห้า แต้มนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด พัทยายูไนเต็ดนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สาม มีอยู่ สิบสี่ แต้ม ตามด้วยตราด เอฟ ซี นะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หก นะมีอยู่ สิบสี่ แต้ม โปลิศเทโรนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอนะครับ ก็เสมอกับบางกอก เอฟ ซี นี่แหละครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ ห้า มีอยู่ สิบสาม แต้ม อันดับที่ สิบสี่ จันทบุรี เอฟ ซี นะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ ห้า มีอยู่ สิบสอง แต้มนะครับ อันดับที่ สิบห้า นะครับ นครศรียูไนเต็ดเนี่ยไม่ไม่ร้อนแรงเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ หก มีอยู่ สิบสอง แต้มนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเข้าไปในรอบเพย์ออฟนะครับแหมก็ขอให้ขอให้ได้ปังนะครับ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนทีมพอสมควรนะครับ ก็เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนอะไรเยอะแยะ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนก็จะประมาณนี้ ก็ขอให้ปังนะครับ ขอให้ปัง อันดับที่ สิบหก ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ แข่ง สิบสอง ชนะ หนึ่ง เสมอ แปด แพ้ สาม มีอยู่ สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่ สิบเจ็ด สมุทรปราการซิตี้นะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ สี่ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้ม ตามด้วยสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับ แข่ง สิบสอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบเอ็ด มีอยู่ หนึ่ง แต้มเท่านั้นเองนะครับผม นี่นี่คือล่าสุดของไทยลีก สอง นะครับ ก็ช่วยกันเชียร์ทีมไหนรักทีมไหนก็เชียร์กันไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราตามมานะครับ ไปดูโปรแกรมวันพรุ่งนี้นะครับอ่าสักครู่ครับ โปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับ วันนี้มีอยู่ สี่ คู่นะครับ มีอยู่ สี่ คู่ ก็ สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างพลังการนะครับต้อนรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดนะครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับจ่าฝูงนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ก็ร้อนแรงนะครับแพร่ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าจะแพ้มาก็ก็ใช่ย่อยนะครับอืมนำเป็นจ่าฝูงอยู่นำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ ดังนั้นแอดมินก็เชียร์ทั้งสองทีมนี่แหละครับ มหาสารคาม เอส บี ที นะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ ต้อนรับการมาเยือนของจันทบุรี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็อยุธยายูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นคู่สุดท้ายในนัดสุดสัปดาห์นี้นะครับผมเป็นนัดที่ สิบสองทับสามสิบสี่ นะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผมวันนี้ สี่ คู่นะครับผมอ่ะสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยอย่าจนอย่าเจ็บอย่าเครียดนะครับผม ดังนั้นเรามาเชียร์กีฬาดีกว่าเชียร์ฟุตบอลกันดีกว่านะครับสวัสดีครับ